นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้ได้มาตอบคำถามกระทู้สดของทางท่านสสซูกาโนมัทาที่ได้มีความเป็นห่วงในสถานการณ์ น้ำท่วมภาคใต้ที่เกิดขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้ถือเป็น ปัญหาปัจจุบันเร่งด่วนที่มีความ สมควรที่ทุกๆคนนั้นจะต้องเข้ามาให้ความสนใจทั้งในส่วนของภาครัฐนะคะแล้วก็หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ ดิฉันก็ต้องกราบเรียนว่าจากสถานการณ์ที่ทางภาครัฐได้รับทราบ ต่อเนื่องมาตั้งแต่มีเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกนะคะจุดแรกที่ท่านได้รับทราบดีนั่นก็คือที่ทางภาคเหนือที่เกิดเหตุดินโคลนถล่มนะคะแล้วก็ได้เป็นที่มาของการตั้งสปช.ที่ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยได้เป็น ผู้อำนวยการศูนย์แห่งนี้ที่จะสามารถรวบรวมปัญหาแล้วก็ทำให้เกิดการบูรณาการการสั่งการที่มีความ มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วตรงตามกับปัญหามากที่สุดดิฉันเองก็ได้ลงไปอยู่ในพื้นที่นะคะที่เป็นในส่วนของสปช.ส่วนหน้านี่จึงเป็นเหตุผลว่าวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสมาตอบคำถามท่านซูกาโนมัทาที่มีปัญหาเกิดที่ภาคใต้นะคะที่เรารับทราบกันดีในช่วงของ การทำงานนะคะ ขอเชิญสไลด์ขึ้นเมื่อสักครู่นี้ได้เลยค่ะ เราได้รับทราบกันมาอยู่แล้วนะคะว่า ฝนปีนี้ที่ภาคใต้จะมีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ท่านซูกาโน่ได้กล่าวไปว่า30ปีย้อนหลังปริมาณน้ำฝนสะสมมากขึ้นประมาณ 42% ค่ะ เรารับรู้ในเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็ได้มีการเตรียมการในการที่จะพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นดิฉันได้รับทราบจากสทนช.สสน.นะคะว่าให้เราเนี่ยเตรียมอพยพพี่น้องประชาชนได้เลยปีนี้น้ำมากแน่นอนดิฉันก็เองก็ได้นำเรียนไปที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะคะแล้วก็ท่าน รองนายกอนุทินให้ได้รับทราบจนมาถึงข้อสั่งการมาโดยตามลำดับค่ะทั้งในส่วนของพื้นที่จนมาถึงทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะคะเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนก็ได้ เตือนภัยในเรื่องของให้ทางหน่วยข้าราชการในภาคใต้พี่น้องประชาชนในภาคใต้นั้นได้พร้อมรับมือกับฝนตกหนักนะคะที่ เกิดขึ้นในขณะนี้ตามหน้าจอสไลด์นะคะท่านเองนะคะได้มีการ เรียกประชุมโดยเร่งด่วนนะคะเพื่อที่จะให้รับทราบถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมถึงให้ทุกหน่วยงานราชการนั้นได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะคะให้ทันกับเหตุที่กำลังจะมาได้มีการกำชับสปช.นะคะได้ติดตามช่วยเหลือทันให้ทันเหตุการณ์ได้มีการใช้โมเดลในเรื่องของการรับมืออุทกภัยและฝนตกหนักอย่างฉับพลันนะคะในพื้นที่ต่างๆมาประยุกต์ใช้กับเหตุที่จะเกิดในภาคใต้ในครั้งนี้เราพยายามที่จะให้ความรู้ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดค่ะ ก็ต้องเรียนว่าในทุกๆปีในช่วงของช่วงปลายปีเนี่ยพี่น้องประชาชนในภาคใต้เนี่ยก็จะรู้สึกว่า คุ้นเคยกับการรับน้ำนะคะ ถ้าหากว่ามาในปริมาณที่ปกติพี่น้องประชาชนรับได้แต่ครั้งนี้มีมากกว่าปริมาณที่ปกติฉะนั้นเราก็พยายามที่จะให้ทุกๆคนนั้นได้ตระหนักถึง น้ำที่กำลังจะเข้ามามากกว่าทุกปีฉะนั้นจะมีการเคลื่อนย้ายนะคะพี่น้องประชาชนมีการเตรียมศูนย์พักพิงมีการส่งสัญญาณเตือนภัยหลายๆรูปแบบด้วยกันค่ะมีการนำ SMS เตือนภัยจากทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมาใช้ในครั้งนี้นะคะดิฉันเองได้เดินทางไปที่จังหวัดนราธิวาสในวันที่ 29 พฤศจิกายน นะคะเพื่อที่จะไปดูถึงแนวทางที่จะต้องช่วยเหลือเพิ่มเติมเข้าไปมีการระดมให้นำเครื่องจักรนะคะจากทางทุกภาคส่วนให้ไปอยู่ในพื้นที่ให้เตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์ทางภาคของกทมเองก็ได้ส่งไปด้วยนะคะกทมเองก็ได้มีการส่งเรือท้องแบนเรือเครื่องยนต์ เรือรถบรรทุกเรือด้วยเพื่อที่จะให้ทันใช้กับสถานการณ์อย่างที่ทางสไลด์ได้นำเสนอในขณะนี้นะคะหลังจากที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองนั้นได้มีการสั่งการมาตามลำดับขั้นแล้วนะคะทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเองในส่วนที่กำกับของ กระทรวงกลาโหมแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้ ลงไปในพื้นที่ด้วยโดยท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ท่านณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านซาบิดาชัยเศรษฐ์นะคะรวมถึงตัวดิฉันเองก็ได้ลงไปพร้อมกับทางท่าน รองนายกรัฐมนตรีอนุทินที่ในวันนั้น เราจะเห็นว่ามีพี่น้องส่วนหนึ่งนะคะที่เชื่อตามคำเตือนจากทางหน่วยงานราชการได้มาอยู่ที่ศูนย์อพยพแล้วนะคะฉะนั้นเราจะเห็นภาพว่าทุกคนก็รู้สึกปลอดภัยเพราะว่าที่ศูนย์อพยพที่ดิฉันได้ไปมาเนี่ยนะคะที่ นาทวีเองก็ตามหรือว่าที่ละแงะเองก็ตามเนี่ยค่ะมีการจัดที่นอนนะคะมีการเตรียมในส่วนของแพทย์นะคะในดูในเรื่องสาธารณสุขต่างๆเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดเพราะว่าสิ่งที่เราเน้นย้ำนั่นก็คือในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเราจะมีการขนย้ายออกมาก่อนแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ยังได้กำชับนะคะว่าถ้าหากเป็นผู้ป่วยติดเตียงจริงๆแล้วก็ ป้องกันเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการพักอยู่ที่ศูนย์พักพิงเนี่ยค่ะก็ยังอนุญาตให้เข้าไปพักพิงอยู่ที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะดิฉันเองก็ได้มอบหมายแล้วก็สั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องสาธารณสุขอยู่ในพื้นที่นั้นได้รับทราบว่าหากมีความจำเป็นนั้นทางท่านนายกรัฐมนตรีขอให้นำกลุ่มเปราะบางเหล่านี้เข้าไปพักพิงอยู่ใน โรงพยาบาลได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราเองก็ยังได้มีในส่วนของการที่มองไปถึงอนาคตด้วยนะคะว่าอย่างพื้นที่ภาคใต้เองเนี่ยค่ะเรามองว่าน้ำจะมาทุกปีแล้วก็ทุกปีคือมาเร็วแล้วก็ไปเร็วแต่ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ที่มีความลุ่มต่ำมีพื้นที่ที่อาจจะเก็บกักน้ำเนี่ยค่ะอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นต้องอยู่ในน้ำนานเกินไปเราจึงได้มีการพูดคุยถึงในการทำงานในระยะยาวนะคะอย่างที่ทางท่านสสซูกาโนมัทาได้มีความกังวลดิฉันเองได้พบกับทางท่านสสสุไลมานนะคะท่านอับดุลยาอีนะคะท่านกมลศักดิ์นะคะท่านสมมุติท่านมูฮัมหมัดท่านวรวิทย์นะคะหลายๆท่านที่ได้มาสอบถามถึงแนวทางการทำงานต่อจากนี้ของรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่นที่จังหวัดยะลานะคะ เรามีแนวทางในการที่จะพัฒนาประตูระบายน้ำนะคะที่กรงปีนังด้วยเพื่อที่จะทำให้มีการระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นการมีระบบระบายน้ำจากเทศบาลนครยะลานะคะที่ดิฉันเองได้ลงไปพูดคุยกับทางท่านนายกเทศบาลนะคะท่านเองก็ได้ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แล้วก็บอกว่าใน คูคลองร่องน้ำต่างๆเนี่ยค่ะอาจจะมีความตื้นเขินแล้วก็ไม่ได้ขุดลอกมาเป็นเวลานานถ้าหากว่าจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะขุดลอกนะคะร่องน้ำต่างๆนั้นเช่นอ่างเหนือนะคะที่เขื่อนปัตตานีเนี่ยก็จะทำให้เกิดการ ไหลของน้ำที่ทันต่อปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นได้นี่ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ทางรัฐบาลได้รับไว้แล้วก็จะเป็นแผนระยะยาวต่อไปซึ่งวันนั้นที่ดิฉันได้เดินทางลงไปทางสทนช.ก็ได้ลงพื้นที่พร้อมๆกันด้วยนะคะทางปัตตานีนะคะที่จะมีการจัดทำระบบระบายน้ำนะคะด้านท้ายแม่น้ำปัตตานีเพิ่มเติมนี่ก็อยู่ในแผนนะคะที่เราจะต้องทำงานร่วมกันกับกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะเพื่อที่จะทำให้การระบายน้ำนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพที่จังหวัดนราธิวาสนะคะก็มีการ ประเมินรวมถึงโครงการนะคะที่จะทำให้ผนังป้องกันน้ำท่วมในเขตอำเภอเมืองนาราธิวาสนะคะที่เทศบาล จากที่ในจุดของสุไหงโกลกที่เราจะต้องป้องกันเนี่ยค่ะก็ทำให้ ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปนะคะในส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในตัวเมืองนะคะของทางหาดใหญ่เองเนี่ยค่ะก็เราได้เล็งเห็นแล้วว่าทุกๆปีเนี่ย จะไม่เห็นภาพชัดแต่ปีนี้พอน้ำมาเยอะเนี่ยเรารู้เลยว่าจุดที่เราจะต้องลงไปแก้ไขเนี่ยคือเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ยังมีการพิจารณาวางแผนการระบายน้ำในเขตอำเภอเทพาที่จังหวัดสงขลาเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะอยู่ในกระบวนการที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเร่งทำงานเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์ก็ต้องเรียนทางท่านสสว่าในขณะนี้เองเนี่ยค่ะทางภาคใต้เราก็ยังอยู่ในระยะที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะเมื่อคืนนี้ดิฉันก็ได้รับทราบรายงานนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัด ยะลานะคะที่สงขลาในบางส่วนของพื้นที่เนี่ยก็ยังมีฝนตกหนักอยู่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองก็ได้ส่งข้อมูลเข้ามาว่ายังต้องให้พี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้มีการซักซ้อมในเรื่องของการอพยพให้เข้าศูนย์พักพิงที่ใกล้กับบ้านพักมากที่สุดด้วยฉะนั้นในคำถามข้อต่อๆไปเนี่ยดิฉันจะพูดถึงการเยียวยาแล้วก็การช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะเพื่อที่จะได้กระชับเวลาที่เรามีอยู่อย่างจำกัดมากที่สุดแต่ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางท่านสสที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านที่ได้มีความใส่ใจพี่น้องประชาชนอย่างที่ดิฉันลงพื้นที่ไปวันที่2ดิฉันก็ได้พบกับทางท่านซูกาโน่นะคะที่กำลังเดินทาง ด่วนกลับเข้าพื้นที่เพราะว่าพี่น้องประชาชนหลายๆบ้านนะคะก็อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วบางครั้งเองเนี่ยค่ะอาจจะยังไม่เห็นน้ำก็เลยยังไม่ได้ย้ายออกมาจากบ้านแต่พอมีน้ำมาโดยฉับพลันเนี่ยก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนก็ในส่วนคำถามข้อแรกในเรื่องของการเตรียมการของภาครัฐนะคะการทำงานของสปช.ร่วมกับสอบต.ร่วมกับสทนช.สสน.ในการที่จะประกาศเตือนแล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดดิฉันขอตอบคำถามข้อ1เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญท่านซูกาโน่ครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้ตอบในประเด็นของการเตรียมความพร้อมของศูนย์สปช.นะครับว่าจะแก้ปัญหาข้างหน้าอย่างไร ท่านประธานครับ ปัญหา ที่เราเจอ ในช่วงเวลา1 เดือนที่ผ่านมาก็คือ ด้วยรูปแบบการทำงานที่ล่าช้า ซึ่งผมเอง ก็อยากย้ำว่า ปีนี้ ต้องขอบคุณบรรดา ภาคประชาสังคม มูลนิธิต่างๆ บรรดาน้องๆปมดปมดี ทุกคนเลยต้องขอบคุณพระท่าน วันมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภา ได้ สนับสนุนนะครับงบประมาณเพื่อทำโรงครัวให้กับพี่น้องประชาชน แต่ว่าสิ่งที่ผม อยากบอกพวกเราว่าการทำโรงครัวให้กับพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเรื่องของ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ผมอยากถามท่านรัฐมนตรีว่า ระบบรวมศูนย์อำนาจ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้หรือไม่เพราะว่า มีประกาศของ กรมอุตุนิยมวิทยา นะครับให้เฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยง ของภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมจนถึงวันที่ 16 ธันวาคมนี้จะมี ปริมาณน้ำฝนมากแต่ถ้าระบบการทำงาน ในการช่วยเหลือยังล่าช้าอันนี้ผมเป็นห่วงว่าทำยังไง ให้ท้องถิ่นเขาได้เข้าช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กรมบรรเทาสาธารณภัย ผมเข้าใจนะครับว่าในแต่ละปีท่านได้ตั้งงบเพื่อซื้อเรือซื้อรถซื้อเครื่องบิน ทุกปี ที่เราผ่านในพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีแต่สิ่งที่เรา อยากเห็นก็คือไอ้เรือเครื่องบินรถเหล่านี้เนี่ย มันรวมศูนย์อยู่ที่ศูนย์กลางทำยังไงให้ไปเตรียมความพร้อมครับ12 ถึง 16 นี้ อาจจะมีภาวะน้ำท่วมขึ้นฉับพลันในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกครั้งหนึ่ง ผมอยากเห็นเรือ ไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่พร้อมทันทีที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผมอยากเห็นเครื่องบินไปสแตนบายไว้เพื่อรอ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผมอยากเห็นรถ ที่เราอนุมัติด้วยเงินงบประมาณของ พี่น้องประชาชนให้กับกรมบรรเทาสาธารณภัยไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยากเห็นหน่วยงานราชการทำงานรวดเร็วเหมือนกับภาคประชาสังคมหรือมูลนิธิต่างๆต่อไปอันนี้ผมอยากถามท่านประธานผ่านถึงท่านรัฐมนตรีว่า แนวคิดการกระจายอำนาจ การให้ความช่วยเหลือนั้นรัฐบาล มีความพร้อมที่จะกระจายอำนาจการช่วยเหลือให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือกระจายให้กับจังหวัด ได้ดำเนินการให้รวดเร็วกว่านี้หรือไม่ครับขอบคุณมากครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ขอบพระคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขออนุญาตตอบคำถามข้อที่2โดยถามโดยทางท่านสสสุกโนมัทานะคะ ในการ ช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ค่ะ จากที่ทางท่านทราบดีว่าเรามีบทเรียนตั้งแต่ภาคเหนือลงมานะคะในเรื่องของการขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆซึ่งในขณะนี้ดิฉันก็ รับทราบว่าเราต้องเร่งดำเนินการนะคะแต่ว่าที่จะอนุมัติซื้อเครื่องบินใหม่ยังไม่มีนะคะตอนนี้จะเป็นในส่วนของเรือที่คิดว่าตรงตามกับทางพื้นที่ที่มีความต้องการมากที่สุดเรื่องเรือเนี่ยค่ะดิฉันก็ต้องนำเรียนทางท่านสุกโนว่ามีความจำเป็นอย่างที่ท่านได้กล่าวไว้จริงๆนะคะเพราะว่าเวลาที่น้ำยังไม่มาเนี่ยค่ะเราก็เข้าไป หาพี่น้องประชาชนนะคะเพื่อที่จะมีการขนย้ายมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางต่างๆออกมาที่ศูนย์พักพิงดังนั้นสามารถที่จะใช้รถได้ตามปกติแต่ปัญหามักจะเกิดขึ้นเนื่องจากมีผู้ที่ไม่ได้ออกมาตอนช่วงที่ทางการได้เตือนนะคะยังอยู่ในบ้านห่วงบ้านหรือว่าคิดว่าน้ำอาจจะไม่สูงคราวนี้พอเกิดความต้องการพร้อมๆกันหลายๆที่เนี่ยค่ะจากที่เรามีเป็นร้อยลำแต่ว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย อาจจะเดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงที่น้ำขึ้นมาฉับพลันแล้วไม่ได้ออกจากพื้นที่เนี่ยค่ะหลายร้อยครัวเรือนเนี่ยมันเลยเห็นภาพว่ามันมีการขาดแคลนเพราะว่าบ้านแต่ละบ้านก็อยากจะได้การช่วยเหลือนะตอนนั้นนะคะนี่ก็คือภาพจริงที่เกิดในพื้นที่ว่าถ้าหากเราสามารถที่จะระดมแล้วก็ นำการช่วยเหลือนะคะจากพื้นที่ที่เกิดเหตุพื้นที่ใกล้เคียงนะคะเข้าไปในอยู่ในพื้นที่ได้เนี่ยซึ่งในวันนี้ดิฉันได้ขออนุญาตให้ความ มั่นใจกับทางท่านสุกโนว่าจากสถานการณ์ที่เราได้รับมือมาโดยตลอดเตรียมพร้อมนะคะส่งสัญญาณเตือนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบเนี่ยแม้แต่อุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือที่จะมีความจำเป็นกับการช่วยเหลือเนี่ยได้ลงไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงแล้วนะคะวันนี้ที่ดิฉันจะพยายาม นำเสนอแล้วก็ให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนก็คือเมื่อมีเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไป ส่งสัญญาณเตือนนะคะไปเตือนภัยซึ่งเรามีหลายระบบด้วยกันนะคะอย่างที่นำเรียนไปแล้วว่า SMS นะคะที่จะส่งตรงถึงมือถือของท่านอย่างที่ท่านลงเครื่องบินปุ๊บเนี่ยดิฉันลงเข้าไปในพื้นที่นะคะพอเข้าพื้นที่ ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย SMS ก็จะเข้าโดยอัตโนมัตินะคะแล้วก็ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะท้องที่ที่ลงไปบอกกล่าวนะคะเสียงตามสายนะคะขับรถไปตามหมู่บ้านต่างๆที่สัญญาณอาจจะมีการขัดข้องเนี่ยค่ะแล้วล้วนแล้วแต่เป็นวิธีที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องทำงานผสมผสานกันในทุกๆรูปแบบนะคะดิฉันขออนุญาตเกินท่านประธานสัก10 นาทีได้ไหมคะจะไม่ถึงดีเพราะว่าวันนี้เรากระทู้หายไปกระทู้หนึ่งใช่ไหมคะท่านประธาน
พอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะเหลืออีกกระทู้หนึ่งคือกระทู้ของท่านสิริกัญญา เดี๋ยวจะเกินเวลาข้อบังคับ เอาแต่พอสมควรนะ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นจะกระชับมากที่สุดนะคะ ก็ดิฉันก็จะนำเรียนทางท่าน ซูกาโน่นะคะที่ได้สอบถามเข้ามาว่าในส่วนของการป้องกันแล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือเนี่ยค่ะในวันนี้ดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยมีความตื่นตัวแล้วก็รับรู้ถึงสภาพปัญหานะคะสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรและในส่วนที่เราจะทำการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการมอบถุงยังชีพนะคะที่ท่านเองอาจจะกังวลว่าของนั้นเนี่ยจะตรงตามกับความต้องการของพี่น้องประชาชนไหมเราก็จะทำให้อย่างดีที่สุดนะคะเพราะเรารู้ว่าในพื้นที่ที่ประสบภัยเนี่ยของต่างๆก็ ไม่เพียงพอด้วยนะคะอาจจะมีใครกักตุนด้วยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่รัฐตอนนี้ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียงก็พยายามส่งไปจากส่วนกลางให้ได้มากที่สุดให้เพียงพอที่มีความเป็นห่วงในเรื่องของวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะคะตอนนี้ที่ดิฉันได้ถามทางท่านผู้ว่าพาติเมาะนะคะที่ปัตตานีท่านอำพลที่ยะลานะคะท่านผู้ว่าตระกูลที่นราธิวาสเนี่ยท่านเองก็ให้ข้อมูลว่ามีความเพียงพอแล้วก็มีการเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเกิดเรื่องเร่งด่วนนะคะสถานการณ์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะการช่วยเหลือก็จะเป็นไปอย่างครอบคลุมแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับความปลอดภัยมากที่สุดสุดท้ายนี้นะคะในเรื่องที่ดิฉันจะขอเน้นย้ำจากการที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะได้มีมติในครม.ในการที่จะอนุมัตินะคะงบกลางที่จะช่วยเหลือทุกครัวเรือนนะคะ 9,000 บาทเนี่ยค่ะในวันนี้ทางครม.ก็ได้เห็นชอบไปตั้งแต่วันที่3ธันวาคมแล้วเพราะว่าท่านเน้นย้ำว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั้นจะต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ทางจังหวัดนะคะทางพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ได้ส่งเรื่องเข้ามาเพื่อที่จะให้ทาง สำนักงบประมาณกรมบัญชีกลางนะคะได้อนุมัติลงไปที่ธนาคาร ที่ผูกไว้กับบัญชีของท่านตอนนี้พี่น้องประชาชนถ้าหากท่านเองนั้นได้ลงไปพบปะก็จะต้องประชาสัมพันธ์ว่าพี่น้องที่จะต้องรับเงินเนี่ยค่ะจะต้องผูกพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารเพื่อที่เงินจะได้เข้าบัญชีได้ทันทีนะคะถ้าหากว่าไม่ได้ผูกบัญชีไว้เนี่ยบางครั้งการจ่ายเงินอาจจะล่าช้าเพื่อที่จะต้องดูเรื่องของเอกสารไปได้แล้วก็ในส่วนของเงินทดลองราชการนะคะดิฉันก็จะขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะคะได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนได้ทราบว่า ตอนนี้จังหวัดนะคะในพื้นที่ที่ประสบภัยเพิ่มอีกทาง ที่ประกาศเอาไว้นะคะอีก7จังหวัดไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะลาธิวาสยะลาสงขลาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดพัทลุงได้เพิ่มอีกจังหวัดละ50ล้านนะคะจากเดิมที่มีอยู่20ล้านก็จะทำให้การช่วยเหลือนั้นนะคะมีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดการกระจายอำนาจไม่กระจุกอย่างที่ท่านเองเป็นกังวลนะคะเราก็มั่นใจว่าการทำงานร่วมมือกันทั้งในส่วนกลางที่จะกระจายอำนาจไปในพื้นที่นะคะจะทำให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตนะคะเงินทดลองราชการนี้ก็จะสามารถไปช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นได้นะคะทั้งในส่วนของที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะได้อัตราที่มีความแตกต่างกันดิฉันเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทางท่านสสที่อยู่ในพื้นที่นะคะจะได้ติดตามสถานการณ์ดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะนำข้อมูลนั้นมาบอกกล่าวให้พวกเราได้รับทราบใน ระยะอันใกล้นี้นะคะที่มีการทำงานร่วมกันกับกระทรวงดีที่ฉันได้คุยกับทางท่านรองนายกประเสริฐนะคะแล้วก็รองนายกท่านภูมิธรรมก็ดูในเรื่องของ GIS นะคะที่จะเป็นระบบที่จะสร้างความแม่นยำในการที่จะระบุพื้นที่ที่ประสบภัยเพื่อที่จะให้เกิดการช่วยเหลือนั้น ลดขั้นตอนต่างๆลงไปได้แล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยเราก็จะเรียนรู้นะคะจากการศึกษาที่ผ่านมาเหตุการณ์จริงไม่ว่า ในเหตุการณ์ใดๆเนี่ยก็จะทำให้ ปัญหานั้นถูกคลี่คลายไปให้ได้มากที่สุดต้องขอขอบคุณทางท่านสสสุกโนมัทาท่าน ประธานรัฐสภานะคะท่านวันนอที่มีความห่วงใยแล้วก็ กระทรวงทุกกระทรวงที่ได้ลงไปในพื้นที่ทั้งในส่วนที่ลงไปด้วยตนเองนะคะหรือว่ามอบ กำลังถุงยังชีพการช่วยเหลือในด้านต่างๆลงไปนั้นพี่น้องประชาชนรับทราบแล้วก็อยากที่จะให้เจ้าหน้าที่รัฐนั้นได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปในอนาคตเพื่อที่จะดูแลทุกสุขบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนให้ได้อย่างดีที่สุดด้วยค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
เชิญท่านสุกโนครับ
ท่านประธานที่เคารพครับก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่ได้ตอบ ประเด็นคำถามที่ครอบคลุม หลายๆประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นของการเยียวยา ท่านผมก็ต้องขอบคุณคณะรัฐมนตรีโดยพระท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับที่ได้อนุมัติงบประมาณซึ่งเป็นงบกลาง เป็นเงินเยียวยาชดเชยให้กับครัวเรือนละ 9,000 บาท แต่ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ผมอยาก เรียนผ่านท่านประธานถึงท่านรัฐมนตรีว่า น้ำท่วมปีที่แล้ว มีบางโรงเรียน ที่ทำเสนอรับเงินเยียวยา โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ผม โรงเรียน มะอาหัดอิสลามียะห์ อยู่ที่ตำบลบาลอ น้ำท่วม จมเสียหายได้ยื่น ขอรับการเยียวยาจากกระทรวงศึกษาธิการ ปีนี้ท่วมเป็นครั้งที่สองเงินเยียวยาปีแรกยังไม่ได้ ปัญหา เรื่องของเงิน 9,000 บาทต่อครัวเรือนผมคิดว่าอันนี้ก็ เห็นด้วยแต่ว่าปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเราจะชดเชยในรายละเอียดอื่นๆมีอะไรบ้างและจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนมกรานี้ได้หรือไม่ผมไม่อยากให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยว่าน้ำท่วม เดือนพฤศจิกาปี67กว่าจะได้ก็ปีหน้าไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ ผมอยากฟังคำมั่นสัญญาจากท่านรัฐมนตรีว่าการใช้ การเยียวยาพี่น้องประชาชนนอกจากครัวเรือน 9,000 บาทแล้ว ทรัพย์สินเสียหายอื่นๆเช่นบ้านพังทั้งหลัง ท่านจะเยียวยายังไง สัตว์เลี้ยงหายไปทั้งคอกตายไปทั้งคอกจะเลี้ยงเยียวยายังไง พืชพันธุ์ผลไม้ที่เป็น พืชสวนครัวพืชของพี่น้องประชาชนที่เสียหาย จะทำยังไงและสุดท้าย อยากถามถึงพระท่านนายกรัฐมนตรี ว่า ปัญหา ของพี่น้องประชาชนบ้านปูยุ ตำบลทานโตอำเภอ ทานโตจังหวัดยะลานั้น มันมีปัญหาน้ำท่วมสูงที่สุดในรอบปีปีนี้ท่วมถึง5 เมตร ผมอยากให้ท่านรัฐมนตรี ลองลงเข้าไปดูช่วงนี้ บรรดาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะบรรดาปมุนดอปมุนดีเยาวชน ได้ให้ความช่วยเหลือเข้าไป ทำอาหารบ้างไปล้างสถานที่ที่เป็นสถานที่สำคัญทางมัสยิดหรือโรงเรียนก็อยากให้ท่านให้กำลังใจกับบรรดาน้องๆเยาวชนที่เขาทำงานเสียสละเพื่อสังคมด้วยครับขอขอบคุณมากครับ